ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີເນາະ. ຕອນນີ້ຊະບາພາທຸກຄົນມາຮັບຊົມບັນຍາກາດຢູ່ທີ່ສວນຂອງເອື້ອຍເພິ່ນເນາະ. ມັນກະຊິມີສວນຄົວເລັກໆນ້ອຍໆ ເປັນການປູກຝັງລ້ຽງສັດຂະໜາດນ້ອຍເນາະ. ກະຊິມີແໜແດງ ແໜແດງອັນນີ້ແມ່ນເພິ່ນລ້ຽງເພື່ອໃຫ້ເປັນອາຫານສັດ ກໍຄືອາຫານປາ ອາຫານກົບ ແລ້ວກໍເປັດໄກ່ ເອົາໄປລ້ຽງເປັດໄກ່ກໍໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ແຊບເດ້ ເອື້ອຍມັກເດ້.
ໝາກຫຍັງເກາະ?
ສຸກໆ ຫວານໆ ບລູເບີຣີ.
ກິນໄດ້
ກິນໂລດແຫຼະ ກິນໄດ້ແຫຼະ.
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍຊິເປັນລູກກົບນ້ອຍ ອັນເພິ່ນຊິມີອ່າງ ແລ້ວກໍເພິ່ນຊິລ້ຽງລູກກົບນ້ອຍເນາະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ທຳມະດາເດີນີ້ ຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງ ຈຳນວນບັກຫຼາຍໆເນາະ ແຕ່ມັນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໃຫຍ່. ກໍຊິມີທັງໂຕເປັນໂຕກົບແລ້ວ ແລ້ວກໍມີທັງໂຕທີ່ເປັນລູກຮວກແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ເຈົ້າຂອງເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ປ່ຽນນ້ຳພີ່ນ້ອງ ຊະບາມາກໍເລີຍວ່າມາຂໍຖ່າຍກ່ອນ <laughs> ເຈົ້າຂອງເພິ່ນຍັງບໍ່ຢູ່ເນາະ ເຈົ້າຂອງອັນໜອງກົບນີ້ ບັກຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນມັນຂຶ້ນງອຍຕຸປຸຕຸໂປດຢູ່ໃນນີ້ກໍຫຼາຍ ແລ້ວກໍຢູ່ໃນນ້ຳກໍຫຼາຍເນາະ ແຕ່ວ່າມັນ ນ້ຳຍັງບໍ່ໄດ້ຖືກປ່ຽນ. ເມື່ອກ່ອນຊະບາກໍລ້ຽງເນາະກົບເນາະ ຕອນນີ້ບໍ່ໄດ້ລ້ຽງແລ້ວ ຫົວອາຫານແພງຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍຊິເປັນມະນາວ ມະມ່ວງຫາວມະນາວໂຫ່ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ແຊບແລ້ວນະ
ບ້ານເຮົາເອີ້ນນຳ
ມັນບໍ່ສົມ
ເພິ່ນເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າເອີ້ນອີ່ຫຍັງ.
ງອນຫຼຳ
ງອນຫຼຳ ໃນຢາງກໍ ເອົ້າ ມືຈະກຳຢາງ ມືກໍກຳຢາງ.
ອັນນີ້ໝາກຍົມຫວານນີ້ ຂ້ອຍເອົາມາແຕ່ເຮືອນເອື້ອຍຕູນ. ຍົມຫວານແລ້ວເຂົາປູກເສືອບໍ່ຫວານ.
ອັນນີ້ຈັກເພິ່ນເອີ້ນໝາກອີ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງ ຊະບາກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ຖາມເຈົ້າຂອງເພິ່ນກໍບໍ່ຮູ້ ແຕ່ວ່າຜູ້ປູກແທ້ໆຫັ້ນບໍ່ຢູ່ເນາະ. ຖາມເມຍເພິ່ນບໍ່ຮູ້ຈັກ ຖາມເອື້ອຍເພິ່ນ ບໍ່ຮູ້ໝາກຫຍັງ ແຕ່ວ່າງາມເນາະ ມັນຈະອອກມາເປັນພວງ.
ເອົາ
ອັນນີ້ເພິ່ນປູກໃສ່ກະຖາງ
ເອົາ
ເພິ່ນປູກໃສ່ກະຖາງ ກໍຍັງເປັນໝາກເບິດທຸກຕົ້ນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໝາກເດື່ອບໍ່ນີ້ຫະ?
ອັນນີ້ຕົ້ນໝາກເດື່ອ.
ຈີໝາກເດື່ອຫຍັງອັນນີ້?
ເອົາເມືອບໍ່ເຮັດມັນບໍ່ແຊບ.
ບໍ່ ໝາກເດື່ອຫຍັງອັນນີ້? ເດື່ອໃຫຍ່ເທົ່ານີ້.
ເອີ ໝາກເດື່ອນ້ອຍນະ ໝາກເດື່ອນ້ອຍ ໝາກເດື່ອກິນແລ້ວໝາກແນວນ້ອຍ.
ວ້າວ
กบมักเดือ โดยอันนี้ก็สิเป็นหมากมี่เนาะพี่น้องเป็นหมากมี่หมากใหญ่ หมากใหญ่สุดอยู่ในต้นนี้เนาะ อันนี้เพิ่นเพลงไว้เพิ่นเพลงไว้ให้ต้อนรับเอื้อยเพิ่นสิมา หมากใหญ่ใหญ่แล้วก็เป็นหมากต่ำพร้อมพี่น้องเนาะมนุษย์เกือบจำดิน อันอยู่แต่เงาต้นพุ่นเนาะ
ไปโลดมากัน จี้เชนไม้จี้ จี้เชนไม้
แม่มันตก
อ๋อหน่อไม้หน่อใหญ่แท้พี่น้อง อ้าวทางนั้นก็ผิดกันนะ
อานูไง มีมุมที่อย่างเงี้ย
หน่อหนึ่งกะ โอ้โห คักไอ้
น้ำตาลน้ำตาล
หนึ่ง หนึ่ง บักเยอะโอ้หลายเดียวแท้พูนะ ผู้
ได้แล้วนั่นนะ
อ๋อ หน่อไม้
ตัวสูงๆนะ
สิเลื่อยบ่มาใส่นี่ฮะ
แมน
โอ้คักอีหลีเว้ย
อันนี้เมื่อแกง
นี่
เสียมซับ
มานี่มีแต่ได้กับได้ มาเรื่อยๆเด้อ เหมือนในดินเราเนี่ยมันงามนะ
มีขึ้นมาเรื่อยๆเด้อ ใส่ขี้เลื่อยเด้ แห้งตัดลำบัดนี้เพิ่นออกมันแห้งเกิด
เพิ่นน่ะปะ
อันน่ะ
ปากแตงยังไปเอาหน่อไม้
ขอขี้เลื่อยน้ำล้านสองศอกเขาเอามาให้ก็เลยเอามาถอกใส่ นี่ตัดเอาอีกตัดเอาอีกมันหลายคน ตรงไว้จักสามเดี๋ยวอีกยอดนี่นี่แอมนี่
ละ
อะไร
ขยะขยะอยู่เนาะ โคตรฟูเลย
นี่ก็ตัดย้อนออกเลยเลย ย้อนออกเลย
มีกระถือที่ดินเลย
โอ้ยล้างเอา
ฮักเอาในแหนงมันลิ
เอามีดปาดเอา
อ๋ออันนี้ก็พอแล้ว
เอาเราแล่แหนงหน่อยๆมันนะ
ปะไว้มันก็อันนั้น
ให้มันปรุงใหม่ ระวังมีด ใส่เจ้าของเด้อ ปลามันเป็นไปเถอะเด้อ
โอ้ย ผักอี ถ้าบ่ได้นะบ่เคยได้หน่อไม้ใหญ่แบบนี้
อ่ะ
มีแต่หน่อไม้น้อย
โอ้ยนี่มันยังยอดน้อยเลย ตะกี้ยังยอดบักใหญ่เอาแน่นี่ยอดนี่นี่นี่ในนี่
เนาะ น้ำบงสินะ
เรือบงหวานนี่ จะได้วงหวาน
เออดูดู
อืม อืมฮะเอา
หน่อไม้เฮานะสองเลี้ยงน้องสองน้องสามน้องมันเหี่ยวบ่แล้ว
นี่นี่แอม
มันบ่เป็นลาง
นี่
เอาดิอ่ะใส่ถุงเลย
นี่นี่ เป็นเดียว ได้อยู่สิ ระวังมีดใส่เจ้าของเด้อ
ได้อยู่จ้า แดงไฟขึ้นแล้วนี่
เลี้ยงไฟขึ้นมันจะขึ้นเลยนะ
เป็นที่เอา
อืม
ปล่อยปล่อยนะกระโดดหนาจะแช็คเลยมัน
โบ๊ะอันนี้ค่ะ
เดี๋ยวเอารถหน่อยๆแซ่บถ้าได้แกงหน่อยๆนี่
มันแดงไฟเลยมัน
ปาดเอาเนี่ยยอดหน่อยๆนี่หน่อยๆป่งนี่นี่
ฮะคุณเล่นแหงมัน
นี่หักอาจารย์
นี่หมดแดงไฟขึ้นนะ
แดงไฟขึ้นเลยเด้อ
เป็นหยังบ่
อยากมาอยากมา อยากมาน้ำเอาตื่มอีกบ่
พอละพอละ
ฮะ
หลายละ ขอบมุกขอบใจหลายๆโอ้คุ้มค่าไปไป
อันนี้ก็สิเป็นเครือหมักถั่วเพิ่นเนาะพี่น้องโอ้งามเสยเด้อนี่เด้อเพิ่นปลูกนี่ ดินเพิ่นมันบ่บวมเนาะอันนี้แม่นหมักถั่วเพิ่นปลูกในฤดูฝนหน้าฝนนะพี่น้อง เพิ่นจะเฮ็ดข้างให้เนาะเอาเสือกฟางเฮ็ดข้างให้มัน
บ่เด็ดจำปานนั้น บ่ต้องเด็ดจำ ว่าเจ้าอย่าเด็ดจำปานนั้น ให้มันมีตอมันหั่นเด้
ฮะ
เด็ดไปสิเด็ดไปสิ
ฮะ
เด็ดไปสิ
เออ
เห็นก็เจ้าเด็ดดอกว่านี่
บ่
มันมี
เออบ่ให้มัน
นี่เออบ่ให้
จำเงาเออโอเค
แม่น มันลำเลียงอันเลี้ยงเครือมันนำ
อืม
จะไปเด็ดแบบนั้นมันก็แป้นหมดเลย บัดนี้นี่มันก็บ่เกิดเลย ลองปิดมึงดูจีใบมะเขียบก็ได้ ปิดใบมะเขียบมึงดู จะกระดกโงนอยู่ปะจ๊ะ เขาบอกต้นไม้ทุกชนิดนะ
เออบ่ได้ปิดโอเค
อยู่แล้วนี่ฮะโอ้ย
ก่อนคำๆก่อน
สุกคอยก็บ่สิปิดของข่อยยังบ่ได้ปิด ใบมะแข้งมะเขือ
แม่เขาให้ปิดออกเพราะว่ามัน นั่นนะ
มันดูด
จึงดก
มันกินสาร
ฝุ่นเด้
มันกินสารอาหารเด้